ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าลมอะไรถึงหอบผมให้มาเล่นเกมเวนนี่นะครับผมแต่ว่าเป็นเกมที่เหมือนจะผูกพันมาตั้งแต่เมื่อตอนที่ผมยังเด็กๆตอนนี้ก็กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงเวลาแห่งนี้ที่น่าจะหายไปหมดแล้วนะครับผม ก็กราบสวัสดีเราผู้เสพ YouTube ทุกท่านนะครับผมพบกับผมในเกม GROW Island หรือที่เรียกว่าเกมสร้างเกาะนั่นแหละครับผมเกมนี้เป็นเกมของ Eyemaze.com เป็นเกม Flash นะฮะ ซึ่ง รู้สึกว่า Flash เขาจะตกยุคไปแล้วใช่ไหม ผมเองก็ไม่มั่นใจแต่ที่รู้ๆคือเกม Flash น่าจะหายไปเกือบหมดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ปะปลายนะฮะ โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมจะมาเล่นเกม GROW Island นะครับผมโอเค เรามาเริ่มอย่างแรกเลยก็คือ สิ่งนี้ผมจำได้ว่าสิ่งนี้ต้องเริ่มก่อนใช่ไหม อาจจะเอ๋มันคือ น็อตตัวใหญ่ๆ และอันต่อไปผมจำได้ว่าต้องเป็นไอ้นี่ Civil Engineering นะฮะก็คือคนงานนั่นแหละตอนนี้ครับ <laughs> เองหัวกลมตัวเหลืองก็กำลังขุดทางทำทางนะฮะกลายเป็นนี่ level up แล้วตอนนี้น็อตของเราก็อัปเกรดตัวเองเป็นน็อตเวอร์ชั่น2นะฮะ แล้วก็อันไหนต่อดีนี่ต่อมา Architecture เป็นไม้นะครับผมคือกองไม้นี้จะกลายเป็นบ้าน ถ้ามีเสียงแทรกต้องขออภัยนะฮะ เอาละฮะตอนนี้ โอ้ดูสิฮะ หุ่นยนต์ตัวน้อยๆทำทางเป็น เส้นทางถนนสุดยอด จอแจ๋วสุดๆแล้วไงต่อนะ จำไม่ได้แล้วอันไหนต่อนะลืม อันนี้นะ น่าจะใช่นะ ขอให้ใช่เถอะ อันที่4นี้อันนี้เป็นฐานที่เอาไว้ปล่อย พวก เขาเรียกว่า automatic นะไอ้พวก ยานพาหนะทั้งหลายนี่ทำทางเป็นท่าเรือเรียบร้อย เอาแล้วตอนนี้อุ้ย แม่สาวน้อยหัวชมพูด้วยหัวกลมๆตัวชมพู <laughs> นี่แหละ นี่แหละดีแล้วก็อันไหนต่อวะ อันนี้ปะ น่าจะใช่นะ ขอให้ใช่โอ้ย เกิดอะไรขึ้น ไอ้ยะ ว้าวสวยปิ๊งเลยโอ้โหดูฮะ ความรักมันทำให้เราตาบอด <laughs> การงานไม่ทำแล้ว เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเธอคนนี้ดีกว่าสวัสดีครับโอ้ยอะไรกันเนี่ยชายคนนี้ ไปดีกว่า เข้าเรือนหอสร้างบ้านใหญ่หลังใหญ่ อ่าฮะตอนนี้รถก็ได้ออกมาสู่โลกกว้างเป็นที่เรียบร้อย และตอนนี้ก็ถึงเวลาของ สิ่งนี้นะครับผม Environmental Engineering ก็คือ เหมือนเป็นเตาเผาขยะนะครับผม เตาเผาของ เพื่อสังคมที่ดี ใช่ Environment ทำเพื่อธรรมชาติอยู่แล้วสิ่งแวดล้อม ไปเลย bye bye นี่ ไป ลง ดึง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะไปต่อถึงขนาดไหนก็เชียวโอเคฮะ ตอนนี้ถึงเวลาขุดเจาะ เจาะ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 รูเจาะอุโมงค์กลายเป็นนี่สุดยอด อ่าฮะ อันนี้เรือเด้งออกมา กลางไปเรือไปเลยตามหาวันพีช เอ้าไม่ใช่มันคือ น้ำยาหลอดทดลองสีเหลืองโดดขึ้นไปโอเคมาแล้วนะมาแล้ว ตอนนี้ก็ อันนี้มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นละตอนนี้ รถเวอร์ชันอัปเกรดกลายเป็น เครื่องทำราง ทำรางขึ้นไปบ๊ายบาย <laughs> ไอเหลืองก็โดดลงมาอย่างชื่นมื่นนะฮะ กลายเป็น ตอนนี้ รูปร่างกลายเป็นรูปร่างที่ยอดเยี่ยม 3 2 1 ไปแล้วครับผม ยานอวกาศไปถึงดวงจันทร์ดวงจันทร์ที่มันมีมนุษย์ต่างดาวอยู่ มองไม่เห็นได้ยังไงวะแต่ช่างมันเถอะ เอาละฮะ ตอนนี้ ไฟฟ้าเรียกรถไฟมานะฮะรถไฟก็ ขับเคลื่อนไปเข้าอุโมงค์วนไปขับวนไปวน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  อ่าฮะตอนนี้โอ้เป็นไงตัวอะไรเนี่ย โอ้มันหยดอะไรออกมา มันหยดเหมือนกับเป็น อ๋อ ลาวานะหยดลาวาโอเคตอนนี้ ใช่แล้วอย่างนี้สิ ตอนนี้น้ำทั้ง3สีผสมกลายเป็นสีรุ้งแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นเครื่องผลิตอะไรสักอย่างฮะโอ้ไอเหลืองก็ ขึ้นไป ขึ้นบ้านรถ ก็เรียกว่าบ้านที่ เป็นทรงต้นไม้แต่ตอนนี้คอมกลายเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ โอ้ ยังไม่พอใจเท่าไหร่ เราต้องทำให้มัน perfect ให้ได้ เรามาเริ่มกันใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าฮะ เริ่มต้นมาก็เป็นไอ้นี่ก่อนอันนี้ใช่ ไอ้นี่ใช่ ขุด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 ผมว่าไอ อันเนี้ยกับอันเนี้ยสลับกัน หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ๆก็คือ ไอ้นี่ก่อนเลย <laughs> ไปทำทางอีกรอบหนึ่งดิ มาแล้วฮะ ทำเส้นทางเป็นรถ ทำเส้นทางให้รถเดินนะ เอ๊ะให้รถวิ่ง <laughs> ไม่ใช่รถเดิน รถเดินได้ยังไง รถเดินมาอีกเกมหนึ่ง ฮะ แล้วก็ ไอ้นี่ นี่จัดไป ดึง ดึง อาชีพดึงดึงดึง ขึ้น ฟัน อาโชเดะ อาจา อาจา นี่เป็นไง สุดยอด อ่าฮะ ออกมาแล้ว สาวสวยคนนี้ ไอ้นี่ น่าจะใช่นะ ขอให้ใช่ ไปเลย ความรักทำให้ตาบอด การงานไม่ทำแล้ว งานการไม่ทำ อันนี้สร้างรัก สร้างตัว แล้วก็สวัสดีครับ ติดดอกไม้มาให้ผู้สาวได้รับชม แล้วก็ level up level up บ้านเรือนหอ กลายเป็นบ้านทรงโมเดล รถก็ออกมา อ่าฮะ ต่อไปก็ถึงตาของ Electrical Engineering นะฮะ เป็น เหมือนพัดถ่านนะ น่าจะเป็นถ่าน โอเคฮะ ทำลูกกันแต่เมื่อไหร่วะ โคตรเร็ว <laughs> มีลูกคนหนึ่งออกมาด้วย โอเคฮะ ตอนนี้ไอ้เหลืองก็ ขึ้นรถ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเจาะอุโมงค์เข้าไป เจาะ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  ทะลุมาอีกที่หนึ่งนั่นไง ไอ้ยา แจ๋ว อ่าฮะ ขับเรือไป เรือโจรสลัด กลางใบเรือมุ่งสู่วันพีซ อ้าวไม่ใช่นะฮะ <laughs> ก็พูดไปแล้วนี่หว่า ได้ยาทดลองสีเหลืองออกมาป่ะ แล้วก็มาจอดเทียบท่า ไอ้ยะ โอ้ เป็นไง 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 สุดยอด ต่อไปก็ ไอ้นี่ อย่าเพิ่งเอาไอ้นี่ออกมานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันสั่นอีกรอบนึงคือมันจะตกลงไปแตก <coughs> โอเค ได้แล้ว ได้ในงานนี้ ขอร้องละ ลงมาโดยสวัสดิภาพ และไอ้สีเหลืองๆก็ไปจอดอยู่ตรงด้านใต้อีกทีหนึ่ง เย่เย่ <laughs> อ่ะ เตาเผาขยะ ย้ายขยะไปที่เตาเผาซะ แล้วจากนั้นจรวด 3 2 1 จุดไฟ ไปมึง นี่ ดอกทดลองสีน้ำเงินหล่นไป โอเค ไม่แตกได้ยังไงวะ บ้าบอ บ้าบอคอละครังกระมังหัวแตก อันนี้ก็ ไอ้นี่ก็โผล่มาแล้วก็ปล่อยลาวา มันบั๊กนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันเก่าแล้วเกม โอเค ถึงเวลาของสิ่งนี้ เป็นไง มันจะไปได้ไหมเนี่ย ไอ้ไงพ่อจ๋าโอ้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 ยจะล่วงจะล่วงจะล่วงอุ้ย ทำงี้ได้ไงลูกเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกไม่เป็นไรนะลูกโอเคสร้างสะพาน ไปไปไปแม่จ๋ามาเร็วโอเค แล้วก็ไปปิกนิกครอบครัวก็ยังมีความสุขที่สวนของเขานะฮะ แล้วตอนนี้ไฟฟ้า ได้ไหลเข้าสู่รางรถไฟรถไฟก็ออกมาและรถไฟก็หอบน้ำยาสีแดงออกมาด้วย จุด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 กลายเป็นสีรุ้ง โจจูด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 เป็นไง เป็นไงเป็นไง ไอ้ยะมีแกะออกมา มีห่านมีหงส์มีเป็ดออกมาแล้วก็วานออกมาด้วยเป็นไงครับ โอ้โห congratulations ตอนนี้ ทุกอย่าง perfect สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาแล้วนะฮะตอนสงสัยผมเรียงลำดับผิดกับไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ฮะไอ้นี่กับไอ้เนี่ยเรียงลำดับผิด ทำให้ ไอ้ที่เล่นเมื่อกี้นี้มันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่จบไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้น เรามาเริ่ม อีกต่อหนึ่งแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องถามนะครับผมว่าทำไมผมถึงมา reset อีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันมีจบแบบ Secret Ending อีกแบบหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือมันจะมีมนุษย์ต่างดาวโผล่ออกมานะฮะมาทำให้ที่นี่เป็นฐานปฏิบัติการจากดวงจันทร์นะ แปลกดีเนาะ <laughs> โอเคฮะเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ขั้นแรกเราต้องวาง เขาเรียกว่าฝ่ายคมนาคมเขาเรียกว่าฝ่ายคมนาคมแล้วกัน ไปวาง แล้วหลังจากนั้น ก็จะเป็นการวางเจ้าสิ่งนี้นี่ ฝ่ายบ้านเมืองนะฝ่ายบ้านเมือง ฝ่ายทางบ้านเมืองก็คือวิศวกรนั่นแหละ จากนั้นก็ให้วางไม้ นี่วางไม้ซะ จากนั้นก็ ให้วางสิ่งนี้ คอมพิวเตอร์วิทยาศาสตร์นะ เป็นไง นี่ ฮ่าตอนนี้ผู้สาวก็ออกมาแล้วนะ จากนั้นก็ให้วางสิ่งนี้เข้าไป นี่ฝ่ายไฟฟ้า โอ้โห รักเลย เป็นไง เป็นไงเป็นไง นี่ฟางสร้าง โอเคเดี๋ยวดอกไม้แป๊บสวัสดีฮะ ก็คง step เดิมแล้วมั้ง นี่ level up สร้างเรือนหอ level up ขึ้นกลายเป็นบ้านแบบ model บาร์จากนั้นแล้วทำไงต่อฮะ ก็ไอ้นี่เลยอันนี้คือฝ่าย อุปกรณ์ อะไรวะเขาเรียกว่า mechanic เครื่องยนต์ฝ่ายเครื่องยนต์ <laughs> ใช่ใช่ใช่นี่อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดเข้าไป <laughs> ตอนนี้ตัวเน่าแล้ว <laughs> ไอ้เหลืองตัวเน่าแล้วไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีของ ไม่มีเตาเผาขยะเศร้าเลย <laughs> กลายเป็นตัวเน่าเลยจบกัน เช็ดเค ฮะต่อจากนั้นก็ ให้วาง ไอ้นี่ อ๋อไม่ใช่ ต่อจากนั้นก็ให้วางเจ้าสิ่งนี้นะครับผม apply chemistry ก็คืออุปกรณ์เคมีนั่นแหละ ตอนนี้ บ้านก็อัปเกรดเป็น ต้นบ้านต้นไม้แล้วก็ <laughs> ตัวเน่ากว่าเดิมอีก <laughs> ตัวทำมึนขึ้นกว่าเดิมเอ้ย เอากลายเป็นมนุษย์ต่างดาวโอ้ my god เอาแล้วก็เข้าไปในบ้านอ้าวชิบหายละโอ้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 โห อัปเกรดหลายชั้นมากกลายเป็น ระบบสุริยะไปเลยบ้านระบบสุริยะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนาะ ไอเกมนี้ มันจะสร้างสรรค์กันไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เอาแล้วมนุษย์ต่างดาวเต็มเลยแล้วก็ลงไปในรูหนอน wormhole มาวางไว้อยู่ตรงสถานที่แห่งนี้แล้วเป็นยังไงทีเนี้ย เอากลายเป็นเต้นแรงเต้นกาเฉยเลยฮะ ทุกอย่างกลายเป็นเหมือนมาจากต่างดาวหมดแล้ว แล้วนี่คืออะไร ฮะ เอ้าอะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห เฮ้ Congratulations เป็นฉากจบแบบ Secret นะฮะกลายเป็น ระดับ UFO เฉยเลย <laughs> ก็เป็นยังไงบ้างครับผมอาจจะดูน่าเบื่อนะไอเกมแบบนี้แต่ว่า เกมนี้มันก็สร้างสรรค์ดีนะอุ๊ยอะไรเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มันอะไรวะเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย ถ้าว่าใครชอบเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ได้นะครับผมถ้ามีเสียงดังเล็ดลอดต้องขออภัยด้วยตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านนะฮะ มาฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมถัดไป เอาละไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับผมบ๊ายบาย